หนังสือเสียงเรื่อง เลี้ยงลูกอย่างไรให้ได้ EF เสริมสร้าง EF และทักษะศตวรรษที่ 21 ให้ลูกน้อย ด้วยวิธีง่ายๆที่ได้ผล นายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ เขียน กอบพร ธิระเจริญสกุล อ่าน บทที่ 9 EF ที่ดีเป็นอย่างไร EF ที่ดีเป็นอย่างไร คำถามนี้มีคำตอบคล้ายคำถามที่ว่าเลี้ยงลูกไปทำไม ตอนแรกคลอดหลายบ้านภาวนาขอเพียงลูกครบ 32 แข็งแรงสมบูรณ์ ครั้นเวลาผ่านไป เรามักคาดหวังลูกสูงขึ้นทุกทีทุกที นำมาซึ่งความตึงเครียดทั้งบ้าน แต่จะไม่คาดหวังเลยคงไม่ได้ เราควรคาดหวังอะไร คำตอบคือ เราควรคาดหวังเรื่องต่อไปนี้ และเป็นคำตอบของคำถามที่ว่า EF ที่ดีเป็นอย่างไรด้วย 1. ดูแลตัวเองได้ 2. เอาตัวรอดได้ 3. มีอนาคตที่ใช้ได้ เชื่อว่าหลายๆบ้านก็ต้องการเพียงเท่านี้ แต่เพราะสังคมที่กดดันพวกเราสูง การปลุกเร้า การแข่งขัน ความไม่ยอมน้อยหน้า ไปจนถึงความเสียหน้าของพ่อแม่เองที่ทำให้เรามักคาดหวังสูงกว่านี้ สังคมที่บูชาเงินและยศก็มีส่วนทำให้เรากดดันลูกให้เรียนเก่ง มีเครือข่ายที่ดีหรือมีคอนเน็กชันและอยู่สูงเหนือคนอื่นโดยไม่ทันระวัง แต่ที่แท้แล้วในใจของพ่อแม่ส่วนใหญ่ต้องการแค่นี้เอง แล้วจะทำได้อย่างไร ง่ายมาก บทต่อไปครับ บทที่ 10 ดูแลตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้เป็นพัฒนาการที่เริ่มต้นจากตนเองเป็นศูนย์กลาง เช่นเดียวกับทุกเรื่อง จะเห็นว่าก่อนจะดูแลตัวเองได้ต้องมีตัวเองหรือตัวตน หรือ self ให้ดูแลเสียก่อน แล้วเห็นตนเองเป็นศูนย์กลาง หรือ self center พอทำได้จึงมี self esteem รับรู้ว่าตัวเองทำได้ แล้วจะทำต่อไป จากพื้นที่ที่ 1 ถึงพื้นที่ที่ 4 จากศูนย์กลางคือร่างกายก่อน ได้แก่ การกิน การนอน การเข้าส้วม แปรงฟัน อาบน้ำ ควรดูแลตัวเองได้ ถัดออกมาคือรอบร่างกาย ได้แก่ ข้าวของเครื่องใช้ ของเล่น ที่นอน ห้องน้ำของตัวเอง กระเป๋านักเรียน รู้จักเก็บ รู้จักทำความสะอาด ถัดออกมาอีกคือบ้านทั้งหลัง ได้แก่ งานบ้านสารพัดที่พ่อแม่จะฝึกเด็กๆทำ ถัดออกมานอกบ้านคือพื้นที่สาธารณะ กติกาของส่วนรวม เด็กๆควรทำตามได้ หรือคอนฟอร์ม การใช้เสียงในแต่ละสถานที่ การวางตัวในร้านอาหาร การเข้าคิว การขึ้นยานพาหนะต่างๆ งานเหล่านี้มักสนุกในวันแรกๆ ไม่สนุกในวันหลังๆ ไปจนถึงยากและซับซ้อนในบางงาน ต้องการความสามารถในการวางเป้าหมายหรือ target แล้ววางแผนทำหรือ planning และควบคุมตัวเองหรือ self control เพื่อทำงานให้เสร็จ นั่นก็คือ EF ต้องการให้ลูกมีฐานของ EF ที่ดี คือฝึกดูแลพื้นที่ทั้ง 4 ตามลำดับรัศมีที่แผ่ออกจากศูนย์กลาง งานเหล่านี้ต้องการการลงมือทำหรือ action ด้วยมือสองข้าง หรือ hands สมองที่รับผิดชอบนิ้วทั้ง 10 หรือ fingers จึงจะพัฒนาไปข้างหน้าอย่างรอบด้าน กว้างขวาง ทั่วถึง และดีที่สุด บทที่ 11 เอาตัวรอดได้ เอาตัวรอดได้หมายถึง เอาตัวรอดจากสิ่งยั่วยวน ความสุขฉาบฉวย ความรักสบายจนเคยตัว รวมทั้งลาภ ยศ สรรเสริญจอมปลอม ความสุขหลายเรื่องในชีวิตคนเรามากับความเร็ว เช่น ยาเสพติด จะเผาสูดดมหรือฉีดเข้าเส้น ความสุขที่ปะทุขึ้นมานั้นรวดเร็วมาก ทำให้ติดง่าย คงจำได้ว่ายาม้าใช้กินไม่เสพติดมากนัก แต่ยาบ้าที่ใช้เผาสูดดมเข้าในโพรงจมูก ยาจะซึมผ่านกระแสเลือดเข้าสู่สมองรวดเร็วมาก จึงติดใจได้ง่าย ความสุขทางเพศก็เร็ว ทำง่ายและเร็ว มิได้แปลว่าเรื่องเพศไม่ดี แต่การตั้งครรภ์ในวัยเรียนและการติดเชื้อจะสร้างปัญหาติดตามมา การขับรถเร็ว ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ การยกพวกตีกันเป็นวิธีคลายเครียดและเสพสุขแบบหนึ่งได้ผลเร็วเช่นกัน เมื่อเทียบกับการอ่านหนังสือหนาๆให้จบสักเล่ม จะเห็นว่าเป็นความสุขที่เชื่องช้ากว่ากันมาก การทำงานยากๆให้เสร็จกว่าจะได้อิ่มใจในตอนท้าย ต้องใช้เวลาและความพยายามสูง ช้ากว่ากันมาก การละเล่นที่ท้าทายและใช้เวลา งานยากและซับซ้อนที่ใช้เวลา เหล่านี้คือกิจกรรมที่ใช้เสริมสร้าง EF ส่วนที่เรียกว่า Delay Gratification ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่เราอยากให้ลูกของเรามี คือรู้จักอดทนต่อความลำบากก่อนที่จะสบายทีหลัง เมื่อเด็กมีคุณสมบัตินี้ร่วมกับสายสัมพันธ์ที่สร้างไว้กับแม่ เด็กจะไม่เข้าสู่อบายมุขง่ายนัก หากเข้าไป เดี๋ยวก็ถอนตัวออกมาได้ ไม่ลุ่มหลงมัวเมาจนชีวิตเสียหาย บทที่ 12 มีอนาคตที่ดี EF ช่วยให้เด็กช่วยเหลือดูแลตัวเองได้ เอาตัวรอดได้ และมีอนาคตที่ดี อนาคตที่ดีมิได้แปลว่ารวย อนาคตที่ดีหมายถึง มีอนาคตที่ไปได้เรื่อยๆ ตามกำลังความสามารถ และไม่อับจนหนทาง อนาคตที่ดีต้องการทักษะชีวิตที่ดี ทักษะชีวิตที่ดีไม่ได้แปลว่าเป็นคนดี มีศีลธรรม นิสัยดี มีเมตตา แต่หมายถึงความสามารถระดับสูงของสมองและจิตใจที่จะไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ อนาคตที่ดีต้องการสมองส่วนหน้าที่ดี คือ prefrontal cortex สามารถทำงานดังต่อไปนี้ มองไปอนาคตแล้วมองเห็น กำหนดได้ ระยะสั้น ระยะยาว รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร มีความใฝ่ฝัน มีแรงบันดาลใจ มีความมุ่งมั่น มี passion ในสิ่งที่ทำ ทำด้วยความรัก ความหลงใหล ความตั้งใจ เพราะคืออนาคตที่ตัวเองเลือก มองเห็นแล้ววางแผน วางแผนแล้วลงมือทำ คนที่มี EF และทักษะชีวิตดีจะไม่นอนก่ายหน้าผากหลังเรียนจบ จะทำงาน ต่อให้ทำไม่เป็นก็จะวางแผนแล้วลงมือทำ คนที่สุขภาพจิตไม่ดี มักเป็นคนไม่ตัดสินใจ นั่งร้องไห้อยู่กับที่ ไม่ทำอะไร ไม่ making decision ลงมือทำแล้วรับผิดชอบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หรือ accountability จะดีหรือไม่ดีก็รับ เพราะเราคือผู้ทำ ไม่โทษใคร ผลดีเราก็ปรับแผนให้ดีอีก ผลไม่ดีเราทบทวนตัวเอง ประเมินแผนแล้วปรับแผน คนที่ EF และทักษะชีวิตดี จะรู้ว่าไม่มีอะไรที่เรียกว่าดีที่สุด และไม่มีอะไรที่จะแย่ตลอดกาล เพราะเราคือผู้กำหนด ไม่ให้คนอื่นมากำหนด คนที่สุขภาพจิตไม่ดี มักเอาแต่โทษคนอื่น โทษพ่อแม่ครูบาอาจารย์ โทษสามี โทษภรรยา โทษลูก แต่ไม่ดูตัวเอง จะอย่างไรก็เป็นเราที่ลงมือทำไป ใครเป็นต้นเหตุก็ช่างเถิด เป็นเราที่ลงมือทำ คนเราไม่มีทางรู้ได้อย่างชัดเจนว่า อะไรที่เกิดขึ้นต่อหน้าเรานั้นดีกว่าหรือร้ายกว่าอีกทางหนึ่ง เพราะเราเลือกเส้นทางนี้แล้ว เราจึงไม่รู้จริงๆว่าไปทางนั้นจะดีกว่า โชคดีที่โชคร้ายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเสมอๆ ดังนั้นคนเราปรับแผนได้ มีความยืดหยุ่นจึงจะปรับแผนได้ รู้จักรุก รับ พัก เลี้ยว หรือถอย เราเลือกได้เสมอด้วย EF ที่ดี ไม่ยอมแพ้เสียอย่าง ไม่ฆ่าตัวตาย เหนื่อยได้ ล้มได้ ถูกทุบลงไปกองได้ ฟุบร้องไห้ได้ แต่พรุ่งนี้เช้าเราจะลุกขึ้นใหม่
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks